สวัสดีเพื่อนฝูงซาร่าเองจะใครล่ะ อยากจะมาอัปเดตชีวิตประจำวันให้หน่อยนะคะ ช่วงเนี้ยทำงานกับทุกวันเลยนะคะ ตื่นก็เช้านอนก็ดึกนะคะ แถมเดินทางบ่อยด้วย เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอากาศ และยิ่งเป็นคนแพ้อากาศนะคะผดผื่นก็จะเริ่มขึ้นมา สิวก็จะเริ่มมาแล้วก็จะเห่อง่ายมากๆเลย แต่ตอนนี้ ผิวหน้าซาร่าแข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ใช้นี่เลยค่ะ V2 Revolution นะคะ เป็นครีมสเต็มเซลล์นะคะ Sleeping Mask สามารถทาก่อนนอนแล้วก็นอนหลับยาวไปได้เลย ตื่นเช้ามาหลังจากล้างหน้านะคะ จะรู้สึกว่าหน้านุ่มแข็งแรงขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ซาร่าใช้มาตลอดของดีก็เลยอยากบอกต่อ ช่างแต่งหน้ายังถามเลยค่ะว่าไปทำอะไรมานะคะ หน้าถึงได้ดูดีขึ้นแต่งหน้าก็ติดง่ายด้วยนะคะ เมื่อก่อนถ้าเจอมลภาวะมานะคะ แป๊บเดียวเหอะแต่เดี๋ยวนี้มลภาวะได้แค่แวะมานะคะ เป็นมลภาวะแวะมาแล้วก็ออกไปนะคะ ไม่กลัวอีกแล้วค่ะ บอกต่อให้ลองไปใช้กันดูนะคะ